สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะพวกผมอีกแล้วนะครับนายเดเบกนะครับวันนี้นะครับผมจะมาเล่นรหัสโซโรจูโร่หรือว่า Water Seven Kill จูโร่นั่นเองนะครับนะก็จะเอาโซโลลูกรักของผมนะครับไปเล่นกันนะเพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้อัดเจ้าโซโลมาหลายวันแล้วนะครับนะไม่ใช่มาหลายวันดี <laughs> ถ้าจะเป็นเดือนได้แล้วมั้งนะครับนะสำหรับตัวลูกรักของผมนะครับก็คือโซโลนั่นแหละนะก็โซโลร่างนี้นะครับจะเป็นโซโล EX นะครับร่างบุกถล่มโอริงาชิมะนะครับนะก็บอกเลยว่าเป็นตัวที่เล่นได้แทบจะทุก meta เลยนะครับนะผมไม่เคยเห็นมันตก meta เลยนะครับนะเพราะว่าตัวมันนี่คือตีธรรมดานี่โคตรจะเก่งมากๆนะแทบจะเป็น signature ของตัวละครมันเลยก็ได้ และอีก skill หนึ่งคือที่พูดไม่พูดไม่ได้เลยคือ จิตอสูรวิชาเก้าดาบอาชูล่าดาบหยอกเย้าพญายมเชโดเป็นไงแค่ชื่อก็ลิ้นพันไปหมดแล้ว <laughs> นะเป็น skill นี้เป็น skill counter ที่เวลาเราโดนโจมตีเนี่ยเราจะเปลี่ยนสีให้ชนะทางศัตรูแล้วเราก็จะเคาน์เตอร์ศัตรูกลับไปนั่นเองนะครับนะก็เป็น skill ที่ทำให้เจ้าโซโลเนี่ยสามารถสู้ได้ทุกสีเลยนะไม่ว่าจะเป็นน้ำเงินเขียวแดงอะไรสู้ได้หมดนะครับนะก็ยกเว้นคือมันจะเปลี่ยนเป็นสีขาวสีแดงไม่ได้เท่านั้นเองนะครับนะเหรียญที่ผมใส่นะครับรายการเหรียญตาจะเป็นเหรียญสองลูฟี่นะก็จะเป็นคุณสมบัติพลังโจมตีสามแถวเลยนะครับบวกสิบสี่นะแล้วก็เป็นพลังโจมตีบวกอีกสองแถวนะครับนะแล้วก็เป็นพลังป้องกัน สิบแปดเปอร์เซ็นต์บวกอีกหนึ่งแถวนะครับนะแต่ความจริงเนี่ยผมใส่แค่สี่แถวเนี่ยมันก็เพียงพอแล้วมันจะบวกอยู่ประมาณหกสิบแปดนะประมาณนั้นผมไอคุณสมบัติอันเนี้ยผมหาป้องกันมาใส่อีกก็ได้นะครับนะเพราะว่าโซโลเนี่ยมันใส่เหรียญให้มัน balance balance กันเนี่ยโซโลก็จะค่อนข้างดีนะเอาง่ายคืออย่าให้มันตีแรงเกินจนมันไม่สามารถได้ทันได้ตีนะครับนะเพราะว่าผมเนี่ยเอาไปลองเล่นมาแล้วนะครับไอเซตเหรียญนี้เลยนะครับนะมันตีแรงก็จริงนะเนี่ยมันบวกพลังโจมตีเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แบบตันเลยนะครับนะบวกพลังป้องกันมาแค่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์เมื่อใส่เป็นตัวละครหมวกฟางมีแค่นี้มีแค่ป้องกันบวกแค่แค่นี้เองนะครับนะซึ่งมันจะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยมันมันบางเกินจนกว่าที่จะได้ฟันนะเวลาผมเอาไปเล่นทีไรคือแทบจะตายก่อนให้ได้นะครับนะอ่าตอนเนี้ยผมเดี๋ยวผมเอาอันนี้มาใส่แทนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะเป็นเหรียญที่ผมรู้สึกว่ามันพอดีแล้วนะสำหรับโซโลนะแต่วันนี้ผมจะใส่แบบโจมตี คือเซตเหรียญเนี้ยผมอะจัดไว้ให้โซโลตอนเวลร้อยนะครับนะก็เดี๋ยวผมขอเอาเซตอันนี้มาก่อนใช่ไหมเออเคบุกถล่มอันนี้บุกถล่มนี้ ใส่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 อันนี้ไปก่อนนะโอเคใส่อันนี้ไปก่อนครับให้มันโจมตีบวกมาแบบพันหนึ่งนะครับเอาง่ายๆคือใส่เส้นเหรียญไงก็ได้ให้โจมตีมันบวกหนึ่งพันนะครับนะเพราะมันจะได้ตีแรงสุดๆนั่นเองนะครับ sup ที่ผมจะใช้ก็เป็นพวก sup เนี้ยครับ sup แดงล้วนเลยนะเพราะว่าผมเอามาเล่นคู่กับโอเด้งโอเด้งมันเป็นตัวสีขาวนะครับนะซึ่งซึ่งมันแบบมันไม่มี sup สีขาวตายตัวนะสีขาวมันก็เน้นแค่ให้ตัวละคร sup เนี่ยมันแบบอัดทุกอย่างให้เยอะที่สุดนะตอนนี้ผมก็อัดได้แค่แปดสิบห้านะอันนี้เป็น sup ที่ผมกำลังปั้นนะแต่ถ้าแบบเวลาผมเอาไปเล่นปกติผมก็จะเอาเป็น sup นี้เก้าสิบหกนะแต่วันนี้ผมจะเอา sup แปดสิบห้าไปเล่นนะฮะเพราะว่า tag ของมันนี่คือ tag ได้กี่ tag อะประมาณห้า tag อะหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับที่ตันนะแล้วก็รุ่นชั่วร้ายอันนี้รุ่นชั่วร้ายมีมีไม่ครบนะแต่ไม่เป็นไรครับผมก็ใส่เท่าที่ได้นะเพราะเพราะว่าผมรู้สึกว่าห้า tag มันก็ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราตัดเข้าไปสู่ในเกมกันเลยดีกว่านะครับนะเออก่อนอื่นผมลืมบอกนะครับรหัสเนี้ยของผมเนี่ยมันอยู่ที่ A บวกมันแล้วมันยังไม่เคยขึ้น S ลบเลยนะครับนะซึ่งตอนนี้อยู่อีกประมาณแปดร้อยแต้มนะครับเดี๋ยวผมเล่นสักสามเกมวันนี้นะผมก็จะไปไต่นอกรอบให้มันขึ้น S แล้วกันนะครับนะโอเคไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ let's go มาแล้วครับแล้วเราเจอ stage Thriller Bark ไงแล้วฝั่งนู้นมีโซโรมีโรเจอร์ คิดรอแล้วก็คนที่สี่นี่มันใช้ตัวอะไรวะเนี่ย <laughs> ผมไม่รู้ว่าเป็น bot หรือเปล่านะแต่ผมไม่ไม่อยากพูดอะไรแบบนั้นนะครับนะแบบผมไม่อยากกล่าวหาคนอื่นว่าคนอื่น bot นู่นนี่นั่นนะเดี๋ยวผมจะโดนแบบ ราชาเนปจูนเปิดอาณาเขตตายเอา ที่ผมโรเจอร์โอ้โหตัว meta ทั้งทีมเลยนะแต่ไม่เวลร้อยอยู่สองคนคือผมกับนิกะนะครับนะอะไรฝั่งโน้นโอ้โหโซโลร้อยเลยไงแล้วเหรียญลูฟี่จัดเต็มเลย แล้วผมกลัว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 ที่ไหนอะแต่เสียงสั่นหมดแล้วอะ <laughs> มา ready ครับ เร battle start ไปเลยฮะเราให้นิกามันดึงธงธงบ้านไปนะเออให้นิกาเฝ้าบ้านไปครับ เวลาโซโลเปิดก่อนย่อมได้เปรียบ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดก่อนไม่ไม่ต้องไม่ต้องรีบเปิดก่อนเสมอไปก็ได้นะครับไอ้อย่างเงี้ยอันบงอันเบอร์โดนไปหนึ่งที จ๊บตีโซโลครับหนึ่งสองแล้วก็ฟันฟันไปหนึ่งทีโอเค เวลาเราตีโซโลครับให้ตีธรรมดาสองรอบนะครับแล้วก็เว้นช่วงนิดนึงอ่านึกว่ามันจะฟันกูแม่งก็ <laughs> แม่งก็ไปพุ่งทางนู้นเฉยเลยอะไรครับเราขอดึงตรงนี้ก่อนเออ เราฟันแบบอย่างเงี้ย หนึ่งสองเสร็จปุ๊บแล้วก็หนึ่งแล้วก็ค้างไว้อีกทีหนึ่งนะครับไอ้นี่โดนนะไอ้นี่โดนนะโดนไหม ไม่โดนเหรอมันหนึ่งสองเอ้ย perfect dodge อะไรอะไรเรียบร้อยครับโดนเปลี่ยนสีตายเลยไง ตอนนี้ผมเป็นสีฟ้าแล้วนะเพราะว่าเมื่อกี้คิงมันตีผมแปะหนึ่งนะเพราะถ้าถ้าฝั่งนู้นตีปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนเป็นท่าที่ชนะทางเลยนะเฮ้ยจะห้าธงแล้วเหรอเนี่ย ผมต้องไปครับผมต้องไปขัดขัดขวางขัดขวางการดึงธงฝั่งตรงข้าม เฮ้ยโรเจอร์จะดึงไม่ได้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 หนึ่งสองตั้งอัชโอ้ยโอ้ยหนึ่งเอ้าเกมนี้ easy อีทรงเลย <laughs> จบแบบรวดเร็วทันใจนะครับไปต่อกันในเกมที่สองกันเลยดีกว่านะครับ let's go มาแล้วครับท่านผู้ชมแล้วเราเจอ stage Thriller Bark เหมือนเดิมอีกแล้วฝั่งนู้นโอ้โหนี่มันอะไรกันครับเนี่ยตัวละครนี่มัน โรเจอร์เขียวไคโดวิ่งเขียวแล้วก็โซโลบิ๊กมัมบิ๊กมัมนี่ผมไม่ค่อยกลัวแล้วนะ เพราะว่าตัวมันค่อนข้างที่จะเลย meta ไปไกลแล้วนะครับนะตอนนี้นี่คือนิกะครองเมืองนะครับถ้าเป็นสายโล่นะ ฝั่งเราครับแชงเขียวกับ อ่ายามาโตะ ฝั่งนู้นไหนดูโรเจอร์สิเออโรเจอร์ของเข้มปัด <laughs> เลเวงเลเวลเหรียญตาบูทอะไรต้องเข้มปัดอยู่แล้วนะครับโรเจอร์มันมานานแล้วเนาะ ready ครับ แล้ว battle start เลยตอนนี้ตัวที่เราต้องระวังเลยเนี่ยคือโซโลด้วยกันครับแล้วก็การลูกาล่านะเพราะว่าถ้ามันควงลูกตุ้มมาแล้วมันปาใส่เราแบบโดนจังๆเนี่ยเรามีสิทธิ์ตายได้เลยนะครับ อะไรโรเจอร์โดนไปก่อนหนึ่งที อุ้ยอุ้ยยังไงยังไงผมตั้งเคาน์เตอร์ไว้รอครับ ลุกขึ้นมาแล้วโดนปาดไปเลยแต่เราไม่ได้แบบไม่ได้เปลี่ยนสถานะนะอุ้ยชิปชิปชิปแล้วโอเคเราล้มก่อนครับ ตอนนี้เราอยากให้มันเราก็ dash ไปเลยครับ แล้วก็ฟันหนึ่งแล้วก็ฟันอีกหนึ่งทีอุ้ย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 ดอนไม่ได้โอ้โหเลือดเหลือสี่ถามจริงนี่ยังไม่ตายใช่ไหม แล้วเราก็ skill หนึ่งมันเป็นอมตะละโทษทีนะกาลูกาล่า skill หนึ่งโซโลไปเป็นอมตะเชโด อึ๊บอ๋อตาย <laughs> ผมฟันไม่โดนด้วยฮิตแรกถ้าโดนฮิตแรกมันก็จะ mini stun นิดหนึ่งนะ ความจริงใจจริงผมก็อยากจะเอาโอเด้งมาเล่นอยู่นะแต่เดี๋ยวผมกลัวมันจะผิด concept คลิปนี้เพราะว่าผมจะชูโรงโลเอ้ยไม่ใช่โรเจอร์จะโรเจอร์อย่างเดียวเลยจะชูโรงโซโลล่ะครับนอนนิ่นไปเลยไคโดงไคโด โอเคครับเพื่อนเราดึงตรงนู้นไปแล้วเราต้องดึงธงกลางไปฮะผมไม่รู้ว่าธงบ้านโดนอย่างยางโอเคมีตัวหนึ่งไปป่วนอยู่น่าจะเป็นยามาโตะนะ เราขอดึงตรงนี้เสร็จแล้วเราจะไปช่วยยามาโตะนะครับ ดึงดึงเร็วเพื่อนเอ้ยเอ้ยใครมาขัดอ่าเลลี่ได้เลย ได้เลยเลลี่เดี๋ยวผมขอดึงตรงนี้เสร็จก่อนเอาเลลี่มันเดินไปนู่นแล้วมาแล้วเราต้องเดินลงไปด้านล่างอยู่แล้วครับ ถือว่าลงไปช่วยเพื่อนฝูงอ้าวบูติดบูติดอย่างนี้ยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีตัวหนึ่งแคคเกอร์ฟันเข้าไป เราโอ้ยดึงธงไม่ได้ด้วยขอขอเนื้อก่อนแล้วกันนะครับอุ้ยอุ้ยโดนอะไรจะตายอู้โดนติดตัดเลือดด้วย ตั้งเคาน์เตอร์ใครตีผมตีผมทำไมเล่าผมเปลี่ยนเป็นท่าชนะทางเลยโอเคถอยมาก่อนครับ แล้วก็ฟันฟันแล้วก็ฟันเรียบร้อยไหมไม่ตายด้วยอึ๊บอึ๊บโอเคเอาเฮ้ยเราจะได้แล้วแล้วก็โอนิกิริเข้าไปตายไปสักตัวโอ้โหไม่ตายด้วย เรายืนตรงนี้ครับอย่าให้มันได้ธงอย่าให้มันได้ธงเออฟันฟันแล้วก็หนึ่งสองเอ้ยไม่ใช่ผมฟันผิดจังหวะ เออไม่มีใครได้ธงโอ้โห ทำไมวันนี้มันห้าธงบ่อยจังเลยครับเนี่ยแหมโชคดีเหมือนกันนะเนี่ยโชคดีหรือว่าผมพวกผมเก่งวะเฮ้ยน่าจะเพื่อนผมเก่งนะครับนะเฮ้ยแต่ผมได้ เอ็ม วี พี ว่าข้อเท็จจริงนะไม่ใช่แล้วนะครับนะ <laughs> ไปเจอกันในเกมที่สามเลยดีกว่านะครับ let's go เจอด่านแล้วครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราเปลี่ยน feel กันบ้างมาเจอที่ด่านเรดโรซ่า แล้วฝั่งนู้นโอ้โหไคโดเขียว โรเจอร์นิกะซันจิ มีแต่ตัวแบบนิ่มๆหยอกแน่พอไปบอกว่านิ่มๆเดี๋ยวแพ้ขึ้นมาอีกนะเดี๋ยวตายอีกเนี่ยเราจะซวยนะฮะ ฝั่งเรามีเลลี่ด้วยโอเคเลยมีไคโดวิ่งนะครับค่อนข้างอุ่นใจนะมีตัวแบบคอยหลอยดึงธง ฝั่งนู้นไหนดูของโรเจอร์อ่าเวลไม่ร้อยผมไม่กลัวครับถ้าโรเจอร์ไม่ร้อยบอกเลยเฉยๆครับนะเพราะว่ามันจะฟันไม่ได้แรงเท่าโรเจอร์แบบเวลร้อยแล้วก็บูสองนะเพราะว่าแบบถ้าโรเจอร์เวลร้อยนี่คือฟันทีนี้เจ็บนะครับนอนดิ้นเลยนะ ready ครับแล้วไปกันเลยเราต้องไปธงสี่ปะไม่เรามาทางขวาแล้วแล้วไปทางขวาก็ได้แล้วเจออันเบอร์ตามเรื่องเลยหรือเปล่าเราจะซัดกันเลยหรือเปล่าอันเบอร์ มาขอขอดึงธงก่อนโอเค skill หนึ่งโซโลมันเป็นอมตะด้วยนะถ้าท่านผู้ชมใช้ดีๆมันก็จะหลบ skill ได้จังหวะหนึ่งเลยเข้าใจไหมซันจีฟันฟันอ่าลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาให้ให้ให้เพื่อนดึงธงไปไหมอ่าให้เพื่อนดึงธงไป เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรอึ๊บโอ้โหแล้วนี่ไงอันเบอร์มันมามาแรงซะด้วย ผมไม่น่าไปยืนตีเลยอะไรดิตีผมสิอ่าโดนโดนอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ตายเออจะตายแล้วโอ้โหโดนเผาเฮ้ยตายแล้วเนี่ยตายเพราะโดนเผาแล้วเนี่ย อันเบอร์ฟันฟันโดนใครบ้างไม่โดนใครอ่ารอมันลุกขึ้นมา รอมันลุกขึ้นมาฟันฟันเรียบร้อยนอนดิ้นจริงกับเบลอุ้ยเลือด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 ขอเลือดเอ้ยจะตายอุ้ยโดนโดนใครวะเนี่ยโอ้โหโดนซันจิ โอเคเอาจากห้าธงอีกแล้วชีวิตนี้นี่ไม่เคยจะโดนอะไรเลยนอกจากห้าธง เราตั้งเคาน์เตอร์ครับมาสี่แชงฟัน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 ผมหน่อยเออโดนฟันโดนใครวะเนี่ย เออ ไอ้มันมันดึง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 โอเค ไปไหนหมดแล้ววะอ้าวชนะเฮ้ยห้าธงสบายเกิน โอเคครับสำหรับการชูโรงเจ้าโซโลก็หมดเป็นเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ สาม เกมที่เราเอาเจ้าโซโลไปเล่นนะครับนะก็เก็บห้าธงแม่งทุกเกมเลยนะครับนะคือมันก็แบบเพื่อนมันก็ดึงธงดีด้วยนะครับนะด้วยความที่ว่าเราได้เพื่อนดีเกมมันก็จะค่อนข้างเล่นง่ายนะแต่ถามว่าตัวละครนี้ยังน่าเล่นอยู่ไหมผมบอกได้คำเดียวเลยว่าโคตรน่าเล่นนะครับนะเป็นตัวที่อีกนานนานกว่ามันจะตก meta นะครับด้วยความที่ว่าคุณสมบัติของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะยังไม่ตก meta นะครับแล้วตัวมันนี่ก็มีจุดเด่นด้านการโจมตีปกติแล้วก็การเคาน์เตอร์นะครับนะแล้วตัวมันเนี่ย damage ก็ไม่ได้เบาๆนะครับเป็นสายหมัดที่โคตรแรงเลยนะครับนะ skill อมตะอะไรก็มีนะครับนะผมรู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยถ้าปั้นถึงหรือว่าของถึงเหรียญถึงซับถึงเนี่ยยังไงก็เล่นได้ยาวๆนะครับสำหรับโซโลล่างบุกถล่มโอนิงาชิมะหรือว่าโซโลเอ็นมะของเรานะครับนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะเป็นกำลังใจต่อไปกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ see you again next video นะครับสวัสดีครับ